ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
เปิดลับแผนทหารเขมรค่ะเผด็จศึกภูมะเขือแอบสร้างบันไดเหล็กเจอทัพไทยประท้วงถี่ยิบแต่ไม่ยอมรื้อหวังครองชัยภูมิข่มค่ะ นักข่าวสายทหารชื่อดังค่ะเปิดลับแผนทหารเขมรเผด็จศึกภูมะเขือค่ะแอบสร้างบันไดเหล็กเจอทัพไทยประท้วงถี่ยิบแต่ไม่ยอมรื้อหวังครองชัยภูมิข่ม จากสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาค่ะที่ตอนนี้ทหารกัมพูชามีการเคลื่อนไหวค่ะโดยในโลกออนไลน์ค่ะได้มีการพูดถึงภูมะเขือค่ะที่ตอนนี้เขมรยึดเป็นที่ตั้งทางการทหารเรียบร้อยแล้วนะคะโดยข้อมูลจากทหารกัมพูชาค่ะซึ่งในโลกออนไลน์เนี่ยก็ได้มีการแชร์คลิปทหารเขมรค่ะที่อ้างว่าอยู่บนภูมะเขือนะมีการขนเครื่องจักรหนักขึ้นไปสร้างฐานสร้างถนนอยู่บนนั้นค่ะมีการสร้างกระเช้าเพื่อใช้ขึ้นลงในการส่งเสบียงอาหารใหม่ในการส่งเสบียงอาหารให้กับทหารเขมรนะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีการโพสต์คลิปบันไดเหล็กด้วยนะที่อ้างว่าเป็นบันไดของทหารเขมรที่สร้างไปสู่ยอดเขาภูมะเขือนั่นเองค่ะขณะที่ทางฝั่งกัมพูชาเองค่ะก็มีหน่วยรบพิเศษนะคะของกัมพูชาที่ประจำการอยู่บริเวณภูมะเขือค่ะซึ่งก็เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ชายแดนค่ะใกล้ปราสาทเขาพระวิหารฝั่งกัมพูชามีกำลังหลักเป็นหน่วยทหารราบแต่ในช่วงเกิดเหตุความตึงเครียดนะเมื่อปี 2551 ถึงปี 2554 ค่ะแล้วก็ในระยะที่มีการเฝ้าระวังระดับสูงนะมีหน่วยรบพิเศษกัมพูชาก็ถูกจัดเข้ามาเสริมกำลังแล้วก็ประจำการตามฐานสูงต่างๆเพื่อสนับสนุนการลาดตระเวนการตอบโต้เร็วแล้วก็การสอดแนมนั่นเองค่ะซึ่งหน่วยรบพิเศษหลักของกัมพูชาในพื้นที่ภูมะเขือค่ะก็เป็นหน่วยรบพิเศษที่ 911 หน่วยรบพิเศษระดับชั้นยอดของกัมพูชาค่ะก็เคยถูกส่งเข้าไปประจำการในเขตพิพาทไทยกัมพูชาในฐานะหน่วยคุ้มกันเขาพระวิหารตอนนั้นนะซึ่งเชี่ยวชาญด้านการจู่โจมเร็วปฏิบัติการในพื้นที่ป่าเขาการแทรกซึมการลาดตระเวนลึกหน่วยนี้ค่ะถูกส่งเข้าภูมะเขือและพื้นที่โดยรอบในภารกิจเฉพาะกิจโดยมักจะไม่เปิดเผยต่อสาธารณะค่ะโดยทางพี่เล็กวาสนานานุ่วมนักข่าวสายทหารชื่อดังค่ะได้พูดถึงประเด็นนี้นะเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมาในรายการเรื่องใหญ่ Live Talk นะโดยพี่เล็กเนี่ยก็ได้เปิดเผยนะบอกว่าจุดภูมะเขือเนี่ยทหารเขมรเขายึดมาตั้งแต่ก่อนปี 54 แล้วนะไอ้ที่เราเห็นเนี่ยกระเช้าที่มันเป็นสลิงขึ้นไปเนี่ยก็เอาไว้ส่งกำลังบำรุงนะไว้ขนฐานขึ้นไปหรือขนเสบียงเขาเริ่มสร้างมาตั้งแต่ก่อนปี 54 นะก่อนที่เราจะรบกันแล้วค่ะเรามารู้อีกทีคือตั้งโดอยู่แบบนั้นเรียบร้อยแล้วนะประท้วงให้รื้อก็ไม่รื้อประท้วงให้หยุดก็ไม่หยุดค่ะแล้วทหารไทยเราก็คือประท้วงอย่างเดียวนะพอประท้วงอย่างเดียวเขมรก็ไม่สนก็สร้างจนเสร็จค่ะพอสร้างจนเสร็จแล้วเนี่ยตอนที่เรารบกันปี 54 เนี่ยเราก็โฟกัสที่ภูมะเขือเลยนะเพราะว่ามันเป็นชัยภูมิสูงต่อจากเขาพระวิหารค่ะเขมรเนี่ยก็อยากจะได้ตรงนั้นนะอยากจะยึดมานานแล้วปรากฏว่าความพยายามของเขาค่ะทั้งปีนป่ายทั้งอะไรก็ตามนะก็ทำเป็นกระเช้าจนมีสลิงขึ้นมานั่นแหละค่ะแล้วเมื่อก่อนค่ะ ขาตรงสลิงเนี่ยเขาบอกเป็นไม้นะขากระเช้าเนี่ยเป็นไม้แบบใหญ่ๆเลยแล้วตอนนี้เนี่ยก็เป็นเหล็กแบบชัดเจนแล้วนะแล้วก็บันไดเมื่อก่อนเนี่ยเป็นบันไดไม้ผสมโครงเหล็กนะมี936ขั้นมันก็ขึ้นลำบากนะแต่ปัจจุบันเนี่ยสร้างเป็นเหล็กถาวรชัดเจนเลยนะคือเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยการส่งกำลังบำรุงของทางเขมรเนี่ยคือข้างบนภูมะเขือเนี่ยก็คือเพียบเลยนะเหมือนเป็นฐานปฏิบัติการแบบใหญ่ของเขาเลยนะคะซึ่งบนภูมะเขือค่ะกระเถิบออกไปแค่100 เมตรเนี่ยเมื่อก่อนตรงที่มีการรบกันปี54เนี่ยก็คืออยู่กัน50 เมตรนะพอเราเจรจาหลังรบกันปี54เนี่ยก็มีการเจรจากันก็ขอให้ขยับออกไปเนี่ยให้ห่างกันไปนะเพราะ50 เมตรเนี่ยมันใกล้กันเกินไปนะก็ห่างไปประมาณ100 เมตรตะโกนคุยกันได้แต่อยู่ในความตึงเครียดนะตอนนั้นเนี่ยนะซึ่งตอนรบบนภูมะเขือเนี่ยเขมรก็อึดมากนะตอนนั้นนะเขาก็มีกระเช้ามีบันไดไม้นี่แหละนะก็ยังไม่ได้เป็นแบบถาวรเหมือนทุกวันนี้นะ ซึ่งก็มีการเอาหน่วยรบพิเศษของเขมรนะหน่วย911เนี่ยก็ถือว่าแจ๋วสำหรับเขานะคะก็ขึ้นมาสู้รบกับทหารเราก็คือบุกเลยนะคือเขาเนี่ยขึ้นมาจากหน้าผาเลยทหารไทยเราก็อยู่ตรงนั้นเพียบเลยนะแล้วก็สู้กันยิงกันทั้งรบประชิดทั้งอะไรนะแบบทหารไทยเราเนี่ยตอนนั้นเนี่ยนะตายเนี่ยเฉพาะสมรภูมิภูมะเขือเนี่ย5 นายก็ถือว่าไม่น้อยนะบาดเจ็บอีก25 นายแต่เขมรเนี่ยก็น่าจะเสียหาย2 เท่าของเรานะแล้วก็ยังเป็นสมรภูมิที่รบกันแบบฐานราบกับรบพิเศษเนี่ยนะคือรบแบบประชิดตัวเลยนั่นเองค่ะนอกจากนี้ค่ะพี่เล็กยังได้พูดถึงกำลังรบของไทยเรานะบอกว่ากำลังรบภาค2ของเราเนี่ยพออยู่แล้วนะแต่เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องทำยุทโธปกรณ์ของเราเนี่ยให้พร้อมใช้งานนะเพราะบางทีเนี่ยอาจจะเสียตรงนั้นซ่อมตรงนี้นะก็คือเอาให้เต็มอัตราศึกไปเลยนะแล้วเราเนี่ยก็จะมีกำลังจากส่วนกลางอย่างเช่นรบพิเศษของเราเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะพวกที่เป็นหน่วยรบกลางนะก็ส่งมาช่วยอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ปกติที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องเอากำลังมาเพิ่มเติมนะแต่ที่ประการสำคัญก็คือภูมะเขือเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาต้องยึดให้ได้นะเพราะมันสูงคมนะแล้วก็มันก็ใกล้กับปราสาทพระวิหารด้วยอันนี้เนี่ยต้องบอกนะว่ามันอยู่ในพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรนะซึ่งมันก็เป็นพื้นที่ปราสาทเขาพระวิหารเดิมนะที่ปี 55 หรือปี 56 เนี่ยนะคะเขมรเขาก็ขอขึ้นมรดกโลกนะซึ่งศาลโลกเนี่ยให้ปราสาทเนี่ยของเขานะเป็นของเขาเลยและจากนั้นปี 55 หรือปี 56 เนี่ยจะไม่ได้นะเขาก็ขอขึ้นมรดกโลกกับยูเนสโกนะแล้วก็ขอเอาพื้นที่ทั้งหมดแล้วเราเนี่ยก็แย้งไปนะซึ่งโชคดีที่ยูเนสโกเนี่ยคืออันนี้ต้องให้เครดิตของฝั่งเรานะเวลานั้นนะที่สามารถสู้ได้ว่าเฮ้ยคุณจะมาขึ้นทะเบียนมรดกโลกทั้งหมดเนี่ยไม่ได้แต่เขมรเนี่ยก็หมายปองตรงนี้เอามาตลอดเลยนะคะซึ่งก็พี่เล็กเนี่ยก็ยังเล่าบอกว่า mindset ของทหารไทยกับทหารเขมรเนี่ยต่างกันนะซึ่งทหารไทยเนี่ยคือตรงไหนคือแผ่นดินไทยเนี่ยมึงห้ามแตะก็เหมือนอย่างต้นพญาสัตบรรณ150 เมตรเนี่ยที่สุดเนี่ยก็ต้องออกไปนะแต่ถ้าตรงไหนเป็นพื้นที่ทับซ้อนที่ยังไม่เคลียร์เนี่ยนะเหมือนเราก็จะรู้สึกว่าเป็นสุภาพบุรุษนะไม่เข้าไปไม่อะไรอย่างเงี้ยไม่ยุ่งแต่เขมรเนี่ยเขาไม่คิดแบบนั้นค่ะเพราะเขาไม่แคร์แล้วเขาไม่สนเนี่ยเขาคิดว่าไอ้ตรงที่ทับซ้อนเนี่ยก็คือพื้นที่ของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็รุกเข้ามานะในขณะที่ทหารไทยเนี่ยเราก็ไม่ได้เข้าไปทำอะไร ก็คือวิธีการก็คือประท้วงอย่างเดียวเลย แล้วก็ประท้วงแล้วเขาก็ไม่เคยหยุดด้วยนะ นี่คือเป็นเหตุผลว่าทำไมหลังการรบกันปี 54 เนี่ยคือเราเจรจาให้เขาลงเขาไปเลยนะ แต่เขาเนี่ยขึ้นมาได้แล้วอ่ะคิดว่าเขาจะลงไปง่ายๆหรอนะอันนี้ก็น่าคิดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอยู่อย่างนี้มาตลอดนะ แล้วก็มีการเสริมสร้างฐานใหญ่นี่คือมันสะท้อนเลยว่าที่เขาเสริมสร้างเข้ามาเนี่ยก็คือเขาเนี่ยกะจะเผด็จศึกทั้งภูมะเขือเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะของรายการที่พี่เล็กเนี่ยได้มีการพูดถึงเอาไว้นั่นเองนะผู้ชมลองไปดูได้นะทางช่อง PPTV ค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ